Jurassic Park แฟรนไชส์ในดวงใจใครหลายๆคน รวมถึงผมด้วย แถมผมเนี่ยยังเคยมีความฝันในวัยเด็กด้วยนะครับ ว่าผมอยากจะลองสร้าง Jurassic Park ของตัวเองดูสักครั้งหนึ่ง ว่ามันจะชิบหายได้ขนาดไหน แล้วผมก็เชื่อว่าคนดูหลายๆคนเนี่ยก็คิดเหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ยเรามาเติมเต็มความเบียวและความชิบหายวัยเด็กกันด้วย mod Jurassic Park Expansion mod ที่จะเพิ่มเหล่าไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตต่างๆจากแฟรนไชส์จูราสสิกเข้ามาในเกม ARK ให้เราไปตามหาและจับพวกมันมาสร้าง park ในฝันกัน โดยสิ่งมีชีวิตใน mod นี้ก็จะมีค่าพลังที่เยอะกว่าตัว original ประมาณ 3 เท่าเลยนะครับ ก็ถือว่าโคตรโหดเลยนะ เพราะงั้นผมก็แนะนำให้หา mod ที่มีลูกดอกที่สามารถทำค่าสลบได้สูงๆมาด้วยนะฮะ จะได้จับกันง่ายๆเนาะ โดยจุดเกิดของแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะอยู่ที่เดียวกับตัวปกติเลยนะ อย่างเช่นเราเคยเจอ T-Rex ตรงไหน เราก็จะเจอ T-Rex ตัว mod ตรงนั้นนะฮะ เพราะงั้นผมจะบอกจุดเกิดแค่พวกตัวพิเศษที่เขาเพิ่มมาใหม่แล้วกันนะฮะ หรือก็อาจจะมีตัวเก่าๆบางตัวบ้างอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวรอดูเอาแล้วกัน คือตัวไหนผมไม่ได้บอกก็คือมันก็เกิดตามตัวปกตินั่นแหละ เพราะว่าทางผู้พัฒนาเขาก็ไม่ได้บอกอะไรมาเลยนะครับ เขาก็บอกแค่โค้ดเสกอย่างเดียว มันไม่มีเว็บวิกิหรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ไปเล่นแกะมาล้วนๆเลยนะครับว่าตัวไหนมันจะเกิดแถวไหนเนาะ ส่วนทุกตัวในคลิปนี้มันก็จะมีวิธีจับเดียวกันนะครับ ก็คือยิงให้สลบนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ผมก็จะไม่พูดถึงแล้วนะ แล้วก็ mod นี้เขาก็ไม่ได้เติมมาแค่ไดโนเสาร์นะครับ เขาก็ยังเติมพวกอาวุธใหม่ชุดเกราะใหม่อะไรมาด้วยนะ แล้วก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือใน mod นี้ถ้าเกิดเราหาไดโนเสาร์บางตัวไม่เจอหรือบางตัวมันเกิดยากเกินไปอะไรเงี้ย ใน mod นี้เขาก็มี Hybrid Creation Station มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าโต๊ะเนี้ยมันจะให้เราเอา DNA ของไดโนเสาร์มา craft เป็นของเสกพวกมันได้ด้วย ส่วน DNA เนี่ยก็หาได้จากการล่าไดโนเสาร์ใน mod นี้นะฮะ จะเป็นตัวอะไรก็ลองดูตาม DNA เอา ซึ่งเวลาที่เราเรียกออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวป่านะครับ เพราะงั้นเนี่ยหาที่เรียกดีๆแล้วกันนะครับ มันไม่ได้เรียกปุ๊บ tame เลยเนาะ แล้วผมก็แนะนำให้ลง2 mod นี้มาด้วยนะฮะ เราจะได้มีพวกของตกแต่งต่างๆแบบในหนังนะฮะ อย่างเช่นในคลิปนี้ก็จะเป็นพวกประตู Jurassic Park สวนไอ้ที่มันเป็นฮอตรงกลางอ่ะ กรง raptor ส่วน map ผมแนะนำให้เล่นใน Crystal Island นะครับ เพราะตัว mod นี้มันจะเกิดใน map นี้เยอะมากเลยฮะ คือ map อื่นผมไปลองเล่นมาแล้วผมรู้สึกว่าตัว mod ค่อนข้างจะเกิดน้อยนะฮะ ตัวแรก raptor เรามาเริ่มกันกับไดโนเสาร์ที่อันตรายเกือบที่สุดใน mod นี้กันเลยนะฮะ จากเดิมเนี่ยที่เจ้า raptor ตัวปกติมันก็โหดอยู่แล้วใช่ไหม แต่ใน mod เนี้ยเขาทำให้พวกมันเนี่ยน่ากลัวขึ้นแบบโคตรๆเลยฮะ เพราะ raptor ใน mod นี้มันตีแรงมาก แถมมันสามารถกระโดดตะครุบให้เราตกลงมาจากหลังไดโนเสาร์ได้ด้วยนะ จังไรสุดๆจริงๆ แถมทุกคนเราดูจาก speed มันเนี่ยฮะ คือมันวิ่งเร็วแบบเร็วเวอร์มากๆเลยฮะ แต่ก็ยังมีข้อดีอยู่นะครับ ก็คือเราสามารถใช้โบล่าเนี่ยล็อกขามันได้ ซึ่งใน mod นี้เขาก็ใส่ใจ raptor มากเลยนะครับ เพราะว่ามีครบทุกลายทุกภาคเลยตั้งแต่ raptor ตัวโล้นๆในภาคแรกกับ The Lost World ที่จะมีลายเสืออยู่ ตัวเมียสีขาวแล้วก็ตัวผู้ที่มีขนบนหัวในภาค 3 แล้วก็ Blue Echo Charlie Delta ในภาค World โดยเจ้าสี่หน่อนี่มันจะเป็นตัวพิเศษนะครับ ก็คือตัวมันจะใหญ่กว่าพลังเยอะกว่าตัวปกติ คลิกซ้ายกัดแล้วติดเลือดออก คลิกขวาตะครุบ ซี่คำรามและ buff damage ด้วยเสียงสุดเป็นเอกลักษณ์ ตัวที่2ไทรเซราทอปโดยใน mod นี้เจ้าสามเขาก็ตัวใหญ่ขึ้นมากเลยนะครับสงสัยกินเยอะไปหน่อย โดยความสามารถที่เพิ่มมาใหม่เนี่ยคือมันสามารถวิ่งไปขวิดไปได้แล้วนะฮะไม่ต้องหยุดตีต่อไปแล้ว แถมเวลามันวิ่งเนี่ยมันจะค่อยๆทำความเร็วขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับก็เป็นการ buff เจ้าสามเขาเข้ามานิดนึงแล้วก็เปลี่ยนสไตล์การเล่นไปเล็กน้อยครับคลิกซ้ายขวิดคลิกขวาชาร์จแล้วพุ่งชนเหมือนตัวปกติเลยครับ ตัวที่3เซราโตซอรัสเจ้าตูบดมขี้ในภาค3โดยจุดเกิดของมันเนี่ยก็จะอยู่จุดเดียวกับคาโน่แล้วก็อัลโลเลยนะฮะ โดยหลังจากจับมาเนี่ยเราก็สามารถขี่ได้เลยแบบไม่ต้องใช้อานนะ คลิกซ้ายกัด คลิกขวาคำราม C คาบไดโนเสาร์ตัวเล็กขึ้นมา แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเวลาคาบขึ้นมาแป๊บหนึ่งมันก็หลุดนะ เหมือนมันจะเป็นบั๊กหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะ ตัวที่4เทอราโนดอน โดยใน mod นี้มันไม่ได้ขี้กลัวเหมือนตัว original นะฮะ แม่งดุแบบสุดๆเลย ทั้งบินมาลุมจิกบ้าง แล้วที่กวนตีนที่สุดเลยคือมันจะชอบมาดึงเราออกจากหลังไดโนเสาร์แล้วก็โยนเราตกลงมากระแทกพื้นตายนะฮะ คือถ้าเกิดไม่ได้เตรียมร่มชูชีพไว้นี่หัวร้อนเอาง่ายๆเลยนะฮะ ดุขนาดนี้ที่ทำให้ผมนึกถึงฉากกรงนกในภาค 3 เลย แถมเวลาจับเนี่ยเราไม่สามารถใช้โบล่าล็อกขามันได้ด้วยนะ เอาไว้พอตั้งตัวได้เมื่อไหร่แล้วค่อยมาจับละกัน ส่วนอานก็สามารถ craft ได้ที่เลเวล 37 คลิกซ้ายกัด คลิกขวาจับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กขึ้นมา C หมุนควงสว่าน ตัวที่5แบคคิโอซอรัสไดโนเสาร์ตัวแรกที่มาทำให้ดร.แกนทำหน้าแบบนี้ แถมฉากนี้ยังเป็นฉากแรกที่หนังเนี่ยเปิดตัวไดโนเสาร์แบบเต็มๆกันด้วยนะฮะ โดยจุดเกิดของพวกมันเนี่ยก็อยู่ที่เดียวกับเจ้าบอนโต้ต้นฉบับเลยนะ แต่ถึงจะดูเป็นยักษ์ใหญ่ใจดีเนี่ยแต่อย่าซ่าไปหาเรื่องมันนะฮะ เพราะถ้าโดนมันโยกขึ้นมานี่ก็จะจบไม่สวยเอา ถ้าเกิดจะจับมันผมก็แนะนำให้หาอาวุธที่ทำค่าสลบได้เยอะมาจับนะเพราะว่าค่าพลังมันเยอะเอาเรื่องเลยเนี่ยดูทีครับ แต่ถามว่ายิงยากไหมมันก็ยิงไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เพราะมันก็ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรมาก หรือจะขึ้นไปอยู่ที่สูงๆแล้วยิงเอาก็ได้เหมือนกันนะ หลังจับมาอานก็สามารถ craft ได้ที่เลเวล 80 โดยอานของมันจะมีแต่แบบแพลตฟอร์มอย่างเดียวนะครับ ไม่มีอานปกติ คลิกซ้ายกระทืบทำให้ติด broken bone กระดูกหักเลยทีเดียว โดยเจ้า debuff ตัวนี้มันจะทำให้ติด slow แบบหนักมากๆเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดเราโดนมันกระทืบทีหนึ่งแบบใกล้ๆแล้วเนี่ยรับรองได้เลยว่าทีที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 เนี่ยตามมาแน่นอน คลิกขวาเตะขาหลัง เอาไว้แก้ทางพวกตัวที่มาตุ๋ย ตัวที่ 6 ไทแรนโนซอรัสเล็ก โดยทีเล็กใน mod นี้ก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ ก็จะเป็นตัวปกติกับเล็กซี่ โดยเจ้าเล็กซี่เนี่ยจะเป็นทีเล็กตัวเอกในซีรีส์จูราสสิกนะฮะตั้งแต่ภาค Jurassic Park จนถึงภาคล่าสุดอย่าง Jurassic World Dominion เลย โดยเล็กซี่เนี่ยจะมีตัวใหญ่กว่าแล้วก็พลังเยอะกว่านะ โดยไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนรูปแบบไหนเนี่ยหลังจับมาเราก็สามารถใช้อานของทีเล็กต้นฉบับได้นะครับ แล้วที่พิเศษใส่ไข่ให้เลยเนี่ย คือถ้าเกิดเราลง mod Paleo Ark มาด้วยเนี่ย เราสามารถเอา skin อานกระดูกสุดเท่เนี้ยมาใส่ให้ทีเล็กของเราได้ด้วยนะฮะทำให้ทีเล็กเราดูหล่อเท่เลท่อขึ้นเยอะเลย ส่วนเรื่อง skill เนี่ยตัวปกติก็จะมีแค่ 2 ท่าเหมือนตัวในต้นฉบับนะครับ ก็คือคลิกซ้ายกัดแล้วก็คลิกขวาคำราม โดยท่าคำรามมันไม่ได้ทำให้แค่ไดโนเสาร์ขี้แตกเหมือนในตัวต้นฉบับนะฮะ แต่มันสามารถทำให้ติด stun ได้ด้วย แถมที่จางไรที่สุดเลยเนี่ยคือท่าเนี้ยมันสามารถทำให้เราติด stun แล้วก็ตกลงมาจากหลังไดโนเสาร์ได้ด้วยนะฮะ โดยเจ้าท่าเนี้ยมันทำให้ ทีเร็กซ์ใน mod เนี้ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดในเกาะอาร์คของเราเลย ส่วนเล็กซี่ก็จะเปลี่ยนใหม่ไปบางปุ่มนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วย คลิกซ้ายกัด คลิกขวาพุ่งชน C คำราม เปิดโหมดซุ่มโจมตี ซึ่งเจ้าโหมดนี้ก็จะเป็นการ buff ความเร็วเพิ่มขึ้น แล้วตาของมันก็จะเรืองแสงขึ้นมาแบบนี้ ตัวที่ 7 สไปโนซอรัส หลังจากเราดูตัวเอกกันไปแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูวายร้ายสุดโด่งดังในภาค 3 กันบ้าง โดยเจ้าตัวนี้ท่าคำรามไม่ได้ทำให้ติด stun เหมือนทีเล็กนะฮะ ก็จะจับง่ายขึ้นมาหน่อยนะ หลังจากมาอาร์ก็สามารถ craft ได้ที่เลเวล 75 Fun fact ถ้าเราจับเจ้าตัวนี้มาไว้ที่บ้านเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาด้วยนะฮะ ซึ่งสาเหตุที่มันมีเสียงโทรศัพท์ดังมาจากสไปโนเนี่ย มันมาจากฉากแรกๆของหนังภาค 3 เลยนะ ที่สไปโนซอรัสเนี่ยเข้ามาโจมตีเครื่องบินแล้วก็กินนักบินคนหนึ่งเข้าไปพร้อมกับโทรศัพท์ มันก็เลยมีเสียงโทรศัพท์ดังอยู่ในท้องนะฮะ คลิกซ้ายกัด คลิกขวาใช้กรงเล็บตบ C คำราม ตัวที่ 8 Indominus Rex แล้วก็ Indoraptor 2ไฮบริดสุดตึงจากภาค Jurassic World และ Fallen Kingdom โดยผมจะเริ่มจากตัวรุ่นพี่อย่าง Indominus Rex ก่อนละกัน จุดเกิดของพวกมันเนี่ยก็จะอยู่ที่เดียวกับเจ้ากิก้าเลยนะฮะ หรือว่าถ้าเล่นใน map Crystal Island เนี่ย มันก็จะอยู่ในเขตทะเลทรายนะครับ แต่ก็จะหาโคตรยากเลยนะ หลังจากมาเราก็สามารถทำอานได้ที่เลเวล 85 โดยอานของมันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็จะมีแบบปกติกับแบบ stealth ที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันช่วยอะไรได้นะ แต่ที่รู้อย่างเดียวคือ texture มัน bug ๆนะครับ เพราะงั้นก็ใช้อานปกติดีแล้ว โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยเวลามันหิวหรือว่าค่าอาหารมันหมดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะอาละวาดนะฮะ แล้วก็โยนเราตกลงมาจากหลังมันด้วย อ๋อ แล้วก็มีแบบเป็นตัวเด็กด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีเกิดใน map นะ ก็ต้องใช้สูตรเสกออกมาอย่างเดียว skill ก็จะมีอยู่แค่2 skill นะครับ ก็คือคลิกซ้ายกัด คลิกขวาคำราม แล้วก็ตัวต่อมา Indoraptor วายร้ายจากภาค Fallen Kingdom โดยใน mod นี้จุดเกิดของมันก็จะอยู่ที่ริมน้ำในเขตทะเลทรายของ map Crystal Island นะฮะ แล้วมันก็สามารถตะครุบเหยื่อได้เหมือน raptor ตัวปกติเลยก็ความสามารถต่างๆก็เหมือนกับตัว raptor ปกติค่อนข้างจะ 100% เลยนะฮะ ขนาดจับมันได้แล้วเนี่ยมันก็ยังใช้อาร์ของ raptor เลยครับ ผมว่าเจ้าตัวนี้เขาทำออกมาดูแปลกๆหน่อยนะ คือจริงๆมันควรจะสลับระหว่างยืน2ขากับ4ขาได้ให้มันเหมือนในหนังเนาะ แต่อันนี้มันมีแต่หมวด2ขาอย่างเดียวนะครับ ผมเลยรู้สึกว่ามันดูง่อยๆไปหน่อย คลิกซ้ายกัด คลิกขวากระโดดตะครุบ C คำราม ตัวที่9 อัลติมาซอรัส ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะไม่รู้จักไอ้เจ้าตัวนี้กันนะ คือเจ้าตัวเนี้ยมันมาจากลายของเล่นชุด Chaos Effect ที่วางขายในช่วงแรกๆที่หนัง Jurassic Park มันออกมาฮะ โดยชุดของเล่นนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ตัวมันตัวเดียวนะ ก็จะมีไดโนเสาร์ไฮบริดหน้าตาแปลกๆอีกหลายๆตัวด้วยนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันดู แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าสมัยนี้มันยังจะมีขายอยู่หรือเปล่านะฮะ คือมันก็หลายปีมากๆแล้วอะหรือถ้าใครมีของเล่นเซตนี้เก็บสะสมอยู่บ้านก็เอามาอวดๆในคอมเมนต์หน่อยละกัน โดยใน mod นี้จุดเกิดของมันก็จะอยู่ที่ Eldritch Island นะฮะ ก็จะเป็นเกาะที่มันเป็นหิมะ แล้วก็มีสายฟ้าฟาดนั่นแหละ โดยอาร์จะใช้ของทีเล็กนะฮะ คลิกซ้ายกัด คลิกขวาโขกหัว2ที C คำราม ตัวที่ 10 วอสตาโตซอรัสเล็ก เจ้าตัวนี้มาจาก King Kong ภาคปี 2005 ของปีเตอร์แจ็กสันนะฮะ โดยมันเป็นไดโนเสาร์ที่โผล่ออกมาลุมคองในช่วงกลางๆเรื่อง ใครที่เคยดูก็น่าจะรู้นะครับ โดยจุดเกิดของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่เดียวกับเจ้าอินโดมินัสเล็กก่อนหน้านี้เลยนะครับ แต่ว่าจะเกิดยากกว่าหลายขุมเลยนะฮะ สำหรับผมผมว่ามันเป็นตัวที่ rare ที่สุดใน mod นี้แล้วนะ คลิกซ้ายกัด คลิกขวาคำราม ซึ่งเสียงมันก็ผมจำได้ว่าเสียงคำรามมันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอวะ แต่เอาเข้าจริงในหนังมันก็แทบไม่ได้ส่งเสียงเลยบ้าง ตัวที่ 11 ซิล่าเบบี้ เจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มาจากแฟรนไชส์อื่นเหมือนตัวที่แล้วเลยนะครับ โดยมันเป็นลูกของซิล่า ก็จะเป็นก็อดซิลล่าในเวอร์ชั่นของ TriStar นั่นแหละที่คนเขาสาบกันเยอะๆ โดยจุดเกิดของมันเนี่ยก็อยู่ในรังกิฟฟิน แล้วก็ขอบของป่าเสือนะฮะ โดยหลังจากจับมาเนี่ยเราก็สามารถขี่ได้เลยแบบไม่ต้องใช้อาน คลิกซ้ายกัด คลิกขวาพ่นไฟ C ฟาดหาง R คำราม ตัวที่ 12 Ultima Drago ไหนๆเราก็มาทางหลุดโลกกันแล้ว เพราะงั้นเนี่ยเราก็ไปต่อให้สุดกันเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นร่างไฮบริดของ Ultima Saurus ที่ผสม DNA ของมังกรเข้าไปเพิ่มทำให้มันวิวัฒนาการไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะ ก็คือจะมีปีกแล้วก็พ่นไฟได้แบบนี้นี่เอง โดยเจ้าตัวนี้มันจะไม่มีเกิดใน map นะฮะ เราจะต้อง craft ในโต๊ะไฮบริดเท่านั้น แถมมันก็ไม่มีวิธีจับด้วยนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ผมก็เอามา มันหลุดโลกดีเฉยๆนะ เอามามันน่าจะฮาดี เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเรียกมันออกมาก็กดสูตรจับไปเลย คลิกซ้ายกัด คลิกขวาใช้กรงเล็บตบ C ตบปีก R พ่นไฟ O พ่นลูกระเบิด แล้วก็สุดท้ายใน mod นี้ก็มีบอสด้วยนะฮะ โดยจุดเกิดของมันเนี่ยก็อยู่ตามตัวต้นฉบับเลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีโอกาสสุ่มเกิดที่น้อยมากๆเลยนะ โดยแต่ละตัวเนี่ยก็จะมาจาก Jurassic World The Game ก็จะเป็นเกม Jurassic ฉบับมือถือนะ ที่ผมว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยน่าจะเคยเล่นกันแล้วแหละ โดยทุกตัวเนี่ยก็จะ drop element หลังจากที่เราสามารถจัดการมันได้เหมือนกันหมดเลย แล้วก็พวก skill อะไรอย่างงี้ก็จะเหมือนกับตัวต้นฉบับแบบเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ว่าแค่ค่าพลังมันจะเยอะกว่าเนาะ โดยบอสใน mod นี้ก็จะมีโอเมก้า09 แล้วก็อัลฟา06 ก็จะเป็นบอส T-Rex คู่นะ โดยสิ่งที่ทำให้เจ้าพวกนี้มันอันตรายกว่า T-Rex ปกติก็คือเสียงคำรามของมันเนี่ยไม่ทำให้เรา stun อย่างเดียวนะครับ แต่มันสามารถทำ damage ได้ด้วยนะ แต่เจ้าอัลฟา06 เนี่ยก็จะอันตรายกว่านิดนึงนะครับ เพราะมันมี skill พิเศษที่สามารถเรียกพวกนกจิ๋วมารุมเราได้ด้วย แล้วนกจิ๋วใน mod นี้ตีแรงมากๆเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนจับมาแล้วอะแม่งเสือกไม่มี skill นี้สมมติที่จับผมแนะนำให้ขี่กิฟฟินแล้วก็บินขึ้นไปสูงก่อนนะฮะแล้วค่อยยิงมัน แล้วพอมันเรียกพวกนกจิ๋วออกมาเนี่ย เราก็บินถอยกลับขึ้นไปให้ตัวมันหลุดระยะ render ไปนะให้เห็นว่าตัวมันหายไปจากหน้าจอเราอะแล้วค่อยกลับลงมายิงใหม่นะฮะ มันก็จะทำให้พวกนกจิ๋วหายไปด้วยเนาะ Juggernaut 32 เป็นสามเขาพิฆาต เจ้าตัวนี้ก็เป็นบอสที่เป็นมิตรที่สุดแล้วนะครับ เพราะมันจะไม่โจมตีเราก่อนนะฮะ Colossal Megalodon ฉลามยักษ์เจ้าทะเล Dead Dodo นกอ้วนล้างแค้น แล้วก็ตัวสุดท้าย Evolve Ankylosaurus โดยในเกมต้นฉบับเนี่ยเจ้าตัวนี้มันไม่ใช่บอสนะครับ แต่มันเป็น Ankylosaurus ที่ฟิวชั่นจนถึงเลเวล 40 แล้วนะ มันก็เลยจะมีนงมีหนามมีลูกตุ่มมีอะไรอย่างงี้ให้มันดูเวอร์ๆนะฮะ แล้วนี่ก็คือทั้งหมด 17 ตัวของในคลิปนี้นะฮะ ในคลิปนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของ mod นี้เท่านั้นนะครับ เพราะใน mod นี้ก็ยังมีอีกหลายๆตัวที่ผมไม่ได้เอามานะ ถึงโมเดลของ mod นี้เขาอาจจะไม่ได้ทำมาเทพแล้วก็อลังการสักเท่าไหร่ แต่ผมว่าเห็นแล้วมันก็ทำให้นึกถึงสมัยเด็กๆได้นะฮะ ผมเสียดายมากเลยนะที่ mod นี้เขาหยุดพัฒนาไปแล้ว เพราะว่าผมก็อยากเห็นพวกไดโนเสาร์ในภาคโดมิเนียนเนี่ยมาอยู่ใน mod นี้มากเลย ทั้งเจ้ากิกาโนโตซอรัส เทอริซิโนซอรัส ไพโรแรปเตอร์ แล้วก็อะโทรซีแรปเตอร์นะผมว่าถ้าเกิดมีมันน่าจะเท่มากๆเลยฮะ อ๋อ เกือบลืมสกอร์เปียสเล็ก ทาโบซอรัส แล้วก็พาราซอเรืองแสงในแคมป์ครีเทเชียสอีกตัว ผมว่าถ้าเกิด mod นี้เขายังทำต่อมันน่าจะเป็น mod ที่คุณภาพแบบสุดๆไปเลย เพราะผมว่าเขาใส่ใจใน detail ดีจริงๆนะ ทั้ง variant ต่างๆของ raptor แล้วก็พวก Easter egg อย่างเสียงโทรศัพท์ในท้องสไปโนอะไรเงี้ยพูดกี่ทีมันก็ยังเสียดายจริงๆ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยากเล่นผมก็ทิ้งลิงค์โหลดไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิม แล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากดูการผจญภัยของผมใน mod นี้ผมก็ทำเป็นซีรีส์เอาไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ Ark Jurassic Park ก็มีอยู่ใน playlist ตรงนี้ก็อย่าลืมไปดูกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยแยกย้ายไปกินนมนอนกันได้แล้วไอ้พวกเด็กเป็ด